เช้าพี่น้องครับผม พ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศช่วง 9 โมงเช้าครับ เอ้า ทีมงานเฮาเก็บของม้างเวทีครับ มื้อนี้เข้าโดมสองมื้ออีกพี่น้อง เข้ามื้อนี้มื้ออื่นครับ วันที่ 19 ไปพ้อกันอยู่อำเภอปทุมรัตต์พี่น้อง บ้านดงช้างครับ พี่น้องทางปทุมรัตต์ ตั้งตารอคอย พ้อกันครับวันที่ 19 สาวน้อยลำเพลินโชว์ หมอลำดาวรุ่งครับ หมอลำดาวรุ่ง หมอลำมาแรงครับ แทงทะลุมิติ ฉีกทุกความมันเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย มวย ทั้งผู้อันทั้งคนหลายก็ โอ้ย จักไปกับไปบ่เป็นพี่น้อง คนหลายโพด เบิ่งมวยกับไปยืนเบิ่งอยู่ไกล ไปถ่ายคลิปแวบๆ ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งซื่อ
400 ไร่ 400 บาท สา
พี่น้องสายบุญมาทำบุญครับ
ขอให้มีที่อย่างน้อย 400 ไร่
พี่น้องสายบุญครับ มื้อนี้มื้อสุดท้ายครับ มื้อทำพิธีตัดหวายครับ มื้อนี้พิธีตัดหวาย แต่ว่ามื้อแลงก็ยังมีมหรสพอยู่ครับ มีหนัง IS ภาพยนตร์ว่าซั่น มื้อแลงครับ ฉลองคืนสุดท้าย เอารถถอย รถถอย คุณแม่ ของม้างฮ้านครับ เข้าโดมครับ สองมื้อครับ วันที่ 19 พ้อกันอยู่บ้านดงช้างปทุมรัตต์พี่น้อง เป็นประจำปี ม้างฮ้านพอดีครับ ฮ้อนแต่เช้าอีกละ มื้อนี้ก็ได้ แดดฮ้อนแต่เช้าครับ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจ้าหน้าที่ ตอนนี้ก็ใกล้จะได้เวลาสำหรับกำแพงแก้วทั้ง
รถหลาย รถหลาย <laughs> รถสายบุญเขาเจ้ามาเฮ็ดบุญครับ
เตรียมในการประกอบพิธีตักบาตร
ต้องเก็บของ
ช่วงเที่ยงนะโยมเด้อ เจ้าหน้าที่เราเนาะ ผ้าขาวชูลูกนิมิตก็จะได้ยกขึ้น
พี่แม่มาแต่ไสครับนี่ อยู่ไสล่ะครับ
ทางสตึกพุ้นล่ะ
โอ้ ห้วยบุรีรัมย์พุ้นตัวนี่
จ้า
มาจากทางสตึกครับพี่น้อง
ทำบุญเนาะโยมเนาะ
กะวางช่วง
ประกาศอนุโมทนาบุญกับคุณแม่ชัยกระแส
ก่อนหรือหลังพี่น้อง ผู้ขายลืมหมดเลย เฮาทีมงานเฮาไปเล่นอยู่อำเภอสตึก
20 ไร่ 20 บาท สาธุ
อยู่ใกล้ๆ กันนี่ล่ะ คิดว่า เพราะว่าคันมันคุ้นชื่อ บ้านตาม่วนอีหยังอะ
ให้ทำการเปิดกำแพงแก้ว
เฮาไปเล่นอยู่บ้านนั่น หัวช้าง อำเภอสตึก บุรีรัมย์ บรรยากาศม้างฮ้านพี่น้อง มื้อนี้มื้อสุดท้ายสถานลานบุญก็ยังมีคือเก่าครับ มื้อแลงหนัง IS ภาพยนตร์สอดแจ้งคือกันครับ แล้วก็มื้อสุดท้าย
จำนวน 100 ไร่ 100
พิธีตัดหวายก็สิเป็นช่วงประมาณ 11 โมงครับ ฤกษ์ดียามดี ช่วงเพล
อีก 100 บาท สาธุ ประกาศเอาไว้ก่อน พ่อบุญสุข แทนศรีลา 100 ไร่ 100 บาท แม่คำพวย แทนศรีลา 100 ไร่ 100 บาท เยี่ยมเลยนะ สาธุ เรื่องของน้องบนเทอวันก็เป็นความซอ
มื้อนี้
ทางการกุศล
รถของผู้หาสิได้เข้าแล่นเข้าไปเอาตุ๊กตาตัวใหม่พี่น้อง
สาธุ แม่จ๋าส่งโฉนดมาทางนี้
ได้เอาของขึ้นรถคันนี้หมดครับนี่ รถคันที่ใหญ่วันขับโล่งๆ นี่ครับ สิแล่นไปเอาตุ๊กตาตัวใหม่ที่ว่าอยู่ห้อยอยู่หน้าตู้ลำโพงที่พี่น้องเห็นกันอยู่หน้าเวทีนั่นแหละครับ อยู่ในคลิปนั่นแหละ วันนี้มันชำรุดเสียหาย มันเป็นโฟมเนาะพี่น้อง มันบายยาก
5,000 10,000 ก็แล้วแต่ที่เป็นลูกบริวาร อย่าลืมไปปิดทองลูกนิมิตของตนเองด้วย
โอ้ คือมาด คือมาดแท้
ทองอีกหนึ่งชุด แล้วนำไปปิดทองลูกของตนเองด้วยนะโยมเด้อ
ได้แบบ
เพราะว่า
จาง ผู้ใหญ่บ้านจาง
แล้ว ลูกนิมิตบางลูกยังไม่มีแผ่นทองเลย โดยเฉพาะลูกบริวาร
เออ แต่งหน้า เออ เออ
บุญกับคุณแม่
เออ แต่งหน้าให้ตัว เอาขีดหมอท่ามันนำ เขาเป็นกระเทยแล้วบ่ล่ะ มื้อนี้มันบ่ได้ประกาศ ไมค์มันบ่ดัง
สองมือยกกระเป๋าสองเท้าย่างก้าวเข้ามาเด้อโยมเด้อ เนาะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วครับพี่น้อง มาทำบุญครับพี่น้อง
กันเถิดประเสริฐ
ทางสถานลานบุญกับคนหลายหลายพี่น้อง
บุญกุศล
โรงทานก็เริ่มเปิดแล้วครับ
ลองทำประจำบุญ อ้าว ผ้าป่าลอยฟ้า คุณโยมแม่จ๋าต่อ 5 ตาราง
โอ้ อยู่ใต้ศาลาคนบักหลายพี่น้อง
เป็นการต่ออายุพระพุทธศาสนา สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาของเราคนละแบงค์คนละ
เป็นหยังจังหลายอยู่หั่นว่าติ อยู่หั่นมีโรงครัวครับ
มีแต่คนเดินหนีเลยเนาะ ผ้าป่า
พระเจ้าก็เฮ็ดกับข้าวไว้
เจ้าหน้าที่เราก็ยืนกวัก
พี่น้องสายบุญผู้ใดมาผู้ใดหิวก็ไปตักกินได้เลยกับข้าว
คนละใบ คุณญาติคุณ
วันทีมงานเฮาก็ไปอาศัยอยู่หั่น
จุดแรกที่เราได้มาบูชาดอกไม้เสร็จสรรพ ขยับมาบูชาโฉนดกันคนละใบได้ละบาท
มาทำบุญกันครับพี่น้อง
ขอให้ทุกท่านจงทราบ นายชนะชัย แซ่ตั้ง พร้อมครอบครัว บูชาที่ดิน 20 ไร่
พระเจ้าเห็นนี่ดีครับพี่น้อง มีแต่คณะพระสงฆ์เป็นผู้ เป็นเจ้าหน้าที่
โยม
รับเขียนรายชื่อ รับตู้บริจาครับ ทำบุญต่างๆ มีแต่คณะพระสงฆ์ครับ
ก็นั่งสาธุตามอาตมาได้นะโยมนะ
สาธุสนะ
อนุโมทนาบุญกับคุณพ่อควร บุญมาก 100 ไร่ ปัจจัย 100 บาท นางบรรจง บุญมาก 100 ไร่ 100 บาท นางอัชรา บุญมาก 100 ไร่ 100 บาท รวมแล้ว 300 ไร่ ปัจจัย 300 บาท สาธุ เอามารับขนมทางนี้ โยมมันหมด คุณแม่เรียงบุญมาก 100 ไร่ 100 บาท รวมแล้วเป็น 400 ไร่ 400 บาท
สิได้เดินทางครับพี่น้อง วันนี้ครับ
ชลสารบุญมากอีก 100 ไร่ 100 บาท รวมแล้ว
ว่าสิได้แวะไปเอาของตุ๊กตาตัวใหม่อยู่จตุครับ เพิ่นว่าเพิ่นสั่งแบบเป็นไฟเบอร์บ่ครับ ว่ามันโฟมคือเก่า มันก็สิโตขนาดบ่ใหญ่คือเก่า แล้วก็น้ำหนักก็สิบ่หลายคือเก่า ถ้าน้ำหนักบ่หลาย เวลาเอาขึ้นห้อยขึ้นหยังมันก็เฮ็ดง่ายนะพี่น้อง มันก็บ่ชำรุดเด้ครับ อีกอย่างมันเป็นก้อนเดียวกันตุ๊กตา อันนี้เป็นชิ้นส่วนชิ้นไผชิ้นมันเลยเฮ็ดยากครับ เอาขึ้นหม่องสูงเฮ็ดยาก
คนที่บ้านเนาะ รับวัตถุมงคลเด้อ 500 500 บาท คุณโยมชลน่าน
พักสองมื้อครับ วันที่ 19 พ้อกันครับพี่น้อง ทางอำเภอปทุมรัตต์ครับ บ้านดงสร้าง บ้านดงสร้าง ให้ปูสาดถ่าเลยเด้อพี่น้อง บ้านดงสร้างเอ้ย พ้อกันครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ หมอลำดาวรุ่งครับ หมอลำวัยรุ่นครับ มีแต่วัยรุ่น มีแต่วัยรุ่น หนุ่มสาวดาวเสียง มีแต่ผู้เป็นตาฮักต่อแต่ครับ ทีมงานเฮา ทีมงานศิลปินเฮา ทรงสิเฒ่าเนี่ย แต่ทีมเบื้องหลังนี่แหละครับพี่น้อง ทีมเบื้องหลังเฒ่าอยู่ดอก แต่ว่าทีมศิลปินนักแสดง โอ้ มาตรฐานครับ มาตรฐาน มาตรฐาน ล่าสุดตอนนี้ครับผม 9 โมง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดี บ๊ายบาย ปูนปูน